มือกำเบรกฝืดแบบนี้เราสามารถแก้ได้นะครับ กรณีที่เรากำมือเบรกแล้วมันฝืดมากนะครับ กดไม่ลงนะครับ ก็ให้เราทำการแก้ไขแบบนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแก้ไขกรณีที่เบรกฝืดนะครับ เบรกฝืดคือกรณีที่เรากำมือเบรกนะครับกำแล้วมันจะฝืดๆตรงมือกำนะครับ ตรงนี้แต่ว่าไม่เกี่ยวกับล้อนะครับล้อไม่ได้ฝืดนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่เรากำเนี่ยมันจะสะดุดมือนะครับ มันฝืดๆทำให้เรากำมือเบรกไม่ได้นะครับ พอเวลาที่เรากำแรงๆเกินไปเนี่ยล้อมันจะล็อกนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ วิธีการแก้ไขเนี่ยก็คือเราก็จะถอดชุดนี้นะครับ ชุดนี้ออกมาแล้วเราก็จะได้ทำการหมุนแกนนะครับ หมุนแกนที่เป็นปั๊มตัวในเนี่ยหมุนครึ่งหนึ่งนะครับ หมุนกลับด้านนะครับ หมุนกลับด้านแล้วมันก็จะทำให้เรา กำมือเบรกได้ลื่นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย ตัวนี้มันจะมีน็อตตัวล่างอยู่นะครับ ให้เราคลายน็อตขันน็อตตัวล่างออกก่อนนะครับ เบอร์10น็อตเบอร์10นะครับ มันจะมีน็อตล็อกอยู่ แล้วก็ขันตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ อันนี้กรณีแบบนี้เจอกันบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ารถเก่าเนี่ย เวลาที่เราใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะเบรก เวลาที่เราเบรกเนี่ยมันจะฝืดตรงบริเวณมือกำเบรกตรงนี้นะครับ เราก็ถอดชุดนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหมุนแกนกันนะครับ ตัวนี้มันจะมีแกนนะครับ แกนที่เป็นแกนปั๊มนะครับ ตัวนี้ ปกติมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ อยู่ แบบนี้ เวลาที่เราใช้งานไปนานๆเนี่ย มันจะกินข้างเดียวนะครับ ก็ให้เราทำการหมุนนะครับ หมุนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นรอยนะครับ เป็นรอยที่ มือกำเบรกเนี่ยมันกดลงไปเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ มันกดลงไปเป็นแนวตรงนะครับ อีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะกินข้าง แต่ละข้างเนี่ยกินไม่เท่ากัน เราก็จะได้ทำการหมุนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็จะหมุนไปอีกด้านหนึ่ง นะครับ ผมก็จะจับใช้คีมจับแกนมันนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปครึ่งรอบนะครับ ให้มันกลับด้านนะครับ กลับมาอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ พอเราหมุน แบบนี้ได้แล้วนะครับ พอหมุนได้ลักษณะแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าก่อนประกอบ เราก็จะมาทาจระบีบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยทาจระบี ตรงนี้เราสามารถทาจระบีได้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับทาด้านนิดนึงนะครับ ก็คือว่าอันนี้มันอยู่ด้านนอกนะครับ มันไม่ได้อยู่ข้างในนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างในปั๊มอยู่แค่ส่วนนอกนะครับ สามารถทาได้นะครับ ทาบางๆได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ก็ทาได้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปนะครับมันจะทำให้เบรกเราลื่นขึ้นนะครับ แก้ไขง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแก้ลักษณะแบบนี้แล้วแก้ยังไม่หายนะครับก็ต้องได้ทำการล้างนะครับก็คือถอดชุดนี้ทั้งชุดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ แต่เบื้องต้นให้เราแก้ไขแบบนี้ไปก่อนนะครับรับรองว่าใช้ผลได้ได้ผลแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ครับเวลาที่เรากำเนี่ยมันจะลื่นแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆนะครับแก้ไขง่ายๆนะครับให้เราถอดชุดนี้ออกมานะครับหมุนแกนนะครับ ไปแค่ครึ่งรอบพอนะครับเอาส่วนที่ ปกตินะมันจะกินไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็แค่กลับด้านนะครับกลับด้าน นะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับแค่นี้ก็ลื่นแล้วนะครับ เพื่อนๆถ้ามีปัญหาแบบนี้ก็ ลองทำดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับลื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องของเบรกนะครับเบรคฝืดนะครับกำมือเบรกไม่ค่อยลงนะครับเพื่อนๆก็สามารถแก้ไขตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ